สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวมดเข้าป่าอีกแล้วจ้า สาวมดว่าสิมาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาอันเสียมมา มาพ้อต้นหน่อไม้ สาวมดเอาแต่มีดมาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวมดเห็นหน่อไม้ สาวมดก็เลยสิหาหน่อไม้ดีกว่า เพราะว่ามันหาได้ดีกว่าที่เฮาสิไปหาเห็ดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันก็ยังบ่มีจ้ะพี่น้อง สาวมดก็สิไปหาหน่อไม้กันจ้า แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิใช้มีดเด้ เฮาบ่ได้ใช้เสียม ก็บ่ได้ตั้งใจสิมาหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ตั้งใจสิมาหาเห็ด ว่าเห็ดปวกออกพี่น้องกับเห็ดเผิ้งทามเพิ่นว่า มื้อนี้สาวมดก็มาแล้วก็มาพ้ออันหน่อไม้ ก็เลยสิเอาหน่อไม้พี่น้อง แต่ว่าเฮาใช้มีดเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าว่าให้สาวมดเด้อจ้า แต่ก่อนสิไปก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์ให้สาวมดเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวมดต่อไปจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงแลงแล้วจ้ะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้กับสาวมดกันจ้า โอ้ยพี่น้องเอ้ย ว่ามาหาเห็ดจ้า เอาแต่มีดมาอีกแล้ว ผัดสึกได้หน่อไม้ใหญ่ ว่ามาหาเห็ดพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเสียมมาอีกแล้ว พลาดอีกแล้ว หน่อไม้จ้า งามคักขนาด เอาแล้วก็ถมไว้คือเก่าจ้า ปาด หน่อใหญ่คักจ้า แล้วก็หยับมานี่จ้า งามขนาด นี่จ้า เฮาก็ไปเบิ่งกอไม้กัน โอ้ย โอ้ย สองหน่ออยู่นำกัน หน่อน้อยก็เอาโลด โอ้ย ใหญ่งามจ้ะ โอ้ย ป๊าด เฮอเลออยู่จ้ะ โอ้ย เสียดายเด้ สาวมดบ่ได้เอาเสียมมา โอ้ ใหญ่คักค่ะ พี่น้อง สาวมดบ่ได้เอามีดมา ว้าย พี่น้องเอ้ย เบิ่งจ้ะ เอาต่อกันเลยจ้ะ โอ้ย เอาตัวนี้ก่อน โอ้ย พี่น้อง น้อยเฮาก็เอาเลยเด้อ เฮาได้ตัดแล้ว ป๊าด เอายากขนาด คันบ่ได้เอาเสียมมาหั่น โอ้ เกือบสาวมดล้ม สาวมดใช้มีดเลยเด้อ เบิ่งจ้ะ สาวมดบ่ได้ตั้งกล้องจ้ะ มันอยู่สูงพี่น้อง เบิ่ง แล้วก็มีอีกจ้ะ
สาวมดสองหน่อ
โอ้ย นี่จ้ะ แล้วก็ข้างล่างนี่จ้ะ โอ้ย สาวมดบ่ได้ตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย มันก็สั่นจักหน่อยจ้ะ นี่จ้า งาม งามจ้ะ ตอนนี้ก็ได้หลายเลยเด้อจ้า เบิ่ง สาวมดสิซ่อมตัวนี้ก่อนเลยเด้อจ้า ซ่อมตัวยาวๆ นี่จ้า สาวมดขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อจ้า กล้องสิล้ม นี่จ้า เฮาก็ปาดเคิ่งเลยเด้อ นี่จ้าพี่น้อง ส่วนนี้มันก็อ่อนอยู่จ้า นี่ กับส่วนนี้จ้า มันก็อ่อนสองส่วนเนาะ จ้า ไปต่อกออื่นกันจ้า พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิซ่อมเด้ พุ้นน่ะ ส่วนนี้เฮาก็สิเอาเมือนำจ้ะ ส่วนที่เฮาซ่อมนี่ เพราะว่าหม่องนี้มันก็อ่อนอยู่จ้ะ ไปเบิ่งกอไม้กันจ้า พี่น้อง ต้นหน่อไม้ล้มจ้ะ เบิ่งเสียบเทะเลอออกมาเลยจ้ะ โอ้โหย มีอยู่สองแหนงจ้า อึบ แหนงน้อยมันจ้ะพี่น้อง มาสองแหนงงามๆ จ้ะ เบิ่งต้นเพิ่นล้มจ้ะพี่น้อง ถืกพายุจ้ะ โอ้ย จะแม่นเอายากพี่น้องเอ้ย สาวมดหลุด ได้เลือดจ้า ยั่วๆ พี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้สาวมดก็ออกมาแล้วจ้ะ จากป่าหน่อไม้พี่น้อง ก็ได้หลายเติบจ้า ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้วจ้ะ สาวมดก็สิออกเมือแล้วเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวมดเด้อ เป็นกำลังใจให้สาวมดเฮ็ดคลิปในคลิปต่อไปเด้อจ้า แต่ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ มันจั่งแจ้งเตือนพี่น้องว่าสาวมดเฮ็ดหยังจ้า มื้อนี้เฮาก็สิจากกันนะ คลิปหาหน่อไม้จ้า ขอบคุณค่ะ